สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะเจอกับพี่ปุ๋ยนะในช่วงมาดามคำนวณชวนเรียนลัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะหัวข้อที่เราจะเรียนลัดในวันนี้นะคะ ชื่อว่าหัวข้อการหาตำแหน่งของข้อมูลนะคะ หรือว่าการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะอยู่ในบทสถิติค่ะ ตัวนี้นะพี่จะพาเรียนลัดในสูตรตำแหน่ง F นะคะ ค่าขอบบนท่องไว้นะคะตำแหน่ง F ค่าขอบบน ตัวนี้นะอยู่ในบทสถิตินะคะ น้องๆต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่จะมาสอนในตอนคลิปนี้นะคะ ก็คือข้อมูลแบบแจกแจงความถี่เท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาสูตรลัดเนี่ยไปใช้ในโจทย์ข้อสอบจริงกัน เริ่มเลย การวัดตำแหน่งข้อมูลนะคะ จะมี 3 ตัวด้วยกันคือ ควอไทล์ เดไซล์ และ เปอร์เซนไทล์ นะคะ 3 ตัว ดูทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรก พูดถึงการวัดตำแหน่ง น้องๆก็ต้องหาตำแหน่งก่อนนะคะ ตำแหน่งนะคะ ควอไทล์ที่ R ค่ะ Q ห้อย R นะคะ เท่ากับ R N ส่วน 4 แบบนี้นะคะ บอกแล้วนี่คือข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ เพราะฉะนั้น n ห้ามบวก 1 เด็ดขาดจำไว้นะคะ ต่อไป 2 นะคะ ตำแหน่งของ เดไซล์ ค่ะ เดไซล์ ที่ R ก็ R N ส่วน 10 นะคะ เดไซล์ คือการแบ่งข้อมูลเนี่ยออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ต่อไป 3 ก็คือตำแหน่งของอะไร ตำแหน่งของ เปอร์เซนไทล์ ที่ R ค่ะ R N เปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ก็ต้องส่วน 100 นะคะ วันนี้ พอหาตำแหน่งได้แล้วนะคะ เราก็ต้องไปหาค่าของมันค่ะ ค่าของมันหายังไง สูตรตัวนี้นะคะ ยาวมากในการหาค่าจริงๆแล้วนะคะ ค่าควอไทล์ที่ R นะคะ เท่ากับ L บวก I คูณ Rn ส่วน 4 ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้คือตำแหน่งของมันนะ Rn ส่วน 4 นะคะ ลบกับ ซิกมา FL นะคะ ส่วนด้วย F ตัวนี้สูตรยาวไหมคะ เพราะมันยาวแบบนี้ไง วันนี้พี่ก็เลยจะมาสอนสูตรลัดนะคะ ในการหาค่าของมันนะ ทั้ง 3 ตัวเลย แล้วอย่างนี้ตำแหน่งของ ตัวค่าของ เดไซล์ ที่ R ล่ะ เหมือนกันเลยค่ะ สูตรเหมือนตัวนี้เลยนะคะ ต่างกันนิดเดียว เพราะว่า เดไซล์ คือส่วน 10 ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็ต้องหาร 10 เห็นไหมเนี่ยความแตกต่าง เปอร์เซนไทล์ เหมือนกันค่ะ เปลี่ยนเป็นหารอะไร หารอะไรคะ หาร 100 นะคะ เปอร์เซนไทล์ ก็ต้องหารด้วย 100 ตอนนี้เราก็เปลี่ยนตัวส่วนนะคะ เป็น 100 เรียบร้อยนะคะ สูตรยาวไหมคะ น้องหลายคนเนี่ยจำสูตรไม่ได้ ถามว่าผิดหรือเปล่า ผิด <laughs> หนูต้องจำสูตรให้ได้นะคะ เพราะว่าสูตรลัดที่พี่จะสอนในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ มันไม่ได้ใช้ได้กับโจทย์ในทุกรูปแบบนะคะ ถ้ารูปแบบที่ไม่ตรงกับที่พี่บอก หนูใช้สูตรลัดไม่ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ข้อสอบเนี่ยมันจะตรงนะคะ มันตรงบ่อย แล้วมันจะทำให้เราอะประหยัดเวลาได้เยอะนะ ดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่จะนำมาใช้ในสูตรลัดตัวนี้นะคะ ตัวอย่างแรก นี่คือข้อมูลแบบแจกแจงความถี่นะคะ ให้ข้อมูลคะแนนและความถี่มาแบบนี้ ขั้นต้นในการหา ควอไทล์ เดไซล์ เปอร์เซนไทล์นะ น้องจะต้องหา F ใหญ่มาก่อนค่ะ F ใหญ่คือความถี่สะสมนะคะ ความถี่สะสม เริ่มหาเลย ตัวแรก 10 นะคะ ตัวนี้สะสมมาเป็น 10 จากนั้นนะคะ 10 บวกกับ 20 ออกมาเป็น 30 ใส่ลงไปช่องนี้ค่ะ 30 บวก 40 ได้เท่าไหร่ 70 ใส่ลงไปนะคะ 70 บวก 10 เป็น 80 นะคะ 80 บวกอีก 20 เป็น 100 ตัวสุดท้ายที่ได้นะคะ ในช่องของความถี่สะสมหรือว่า F ใหญ่ของเรานะคะ ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะ n นั่นเอง ตัวนี้คือ n นะคะ เราเลยได้ว่า n เท่ากับ 100 โจทย์ต้องการให้เราหาควอไทล์ที่ 4 เดไซล์ที่ 7 และเปอร์เซนไทล์ที่ 80 นะคะ ทีละตัวเลย พี่เริ่มจากหาควอไทล์ที่ 4 นะคะ ก็ต้องไปหาตำแหน่งของมันก่อน ตำแหน่ง Q4 นะคะ สูตรคือ Rn ส่วน C จำได้ไหมคะ R4 นะคะ R คือตัวห้อยนะเด็กๆ N คือ 100 ค่ะ จำนวนข้อมูลทั้งหมดส่วน 4 ตัดได้เท่าไหร่คะ 100 สูตรมา ตำแหน่ง F ค่าขอบบน ตำแหน่ง F ค่าขอบบนนะคะ นี่ไงตำแหน่งนะคะ ตำแหน่ง F ใหญ่ เห็นไหมคะ ตำแหน่ง F มีค่าเป็น 100 นี่ไง 100 เห็นไหมคะ ตำแหน่ง 100 ค่าขอบบน ขอบบนเป็นเท่าไหร่คะ ขอบบนต้องเป็นขอบบนของชั้นนี้นะ ชั้นที่ F ใหญ่เป็น 100 ตัวนี้ ขอบบนคือการเอาค่ามากที่สุดของคะแนนตัวนี้บวกไป 0.5 นะคะ 50 บวก 0.5 เป็น 50.5 แบบนี้ เราก็จะได้ค่าของมันเลยค่ะว่า ควอไทล์ที่ 4 เท่ากับ 50.5 เห็นไหมคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าสูตรเลย แต่มีเงื่อนไขนะคะว่าตำแหน่งต้องเท่ากับ F ใหญ่ก่อนนะ ถ้าไม่เท่าใช้สูตรไม่ได้นะคะ ต้องไปใช้สูตรเต็มแบบที่พี่สอนเมื่อกี้นะคะ ต่อไป เดไซน์ที่ 7 บ้างนะคะ ตำแหน่ง D7 เท่ากับ 7n ส่วน 10 นะคะ เดไซน์ต้องหาร 10 ตัดได้ 70 อีกแล้วค่ะ ตำแหน่ง F ค่าขอบบนนะคะ ตำแหน่ง F ค่าขอบบน นี่ไง ตำแหน่ง 70 70 ตรงกับ F ใหญ่ของชั้นที่เท่าไหร่คะ ดูในตารางนี่เลยชั้นนี้ เห็นไหมคะ ค่าต้องเท่ากับขอบบนเลื่อนไป ขอบบน ขอบบนนะคะ 30 นี่ไงบวกไป 0.5 กลายเป็น เดไซล์ที่ 7 เท่ากับ 30.5 จบไหมคะอ๋อง่ายไหมสูตรลัดง่ายมากนะ ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ เปอร์เซนไทล์ที่ 80 หาตำแหน่งก่อน ตำแหน่ง P 80 นะคะ เท่ากับ 80n ส่วน 100 นะคะ 80n ส่วน 100 ตัด ตัด แล้วไปมองตารางค่ะ 80 ตรงกับ F ใหญ่ของชั้นไหน 80 ตรงกับ F ใหญ่ของชั้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ 80 อยู่นี่ แล้วขอบบนเป็นเท่าไหร่ ขอบบนคือ 40 จุดอะไร จุด5นะคะ ตอบเลย เปอร์เซนไทล์80 เท่ากับ 40.5 เป็นไงคะ นี่คือตรงกับตัวที่พี่บอกไปนะคะ ค่าตำแหน่ง F ใหญ่ค่าขอบบนนะ ไปดูตัวอย่างโจทย์ของจริงกัน อันนี้คือตัวอย่างที่พี่ยกมาให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ต่อไป ตัวอย่างจริง นี่คือข้อสอบ PAT 1นะน้อง pat 1นะคะ บอกว่ากำหนดตารางแจกแจงความถี่แสดงความสูงของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ ก็มีค่าคะแนนเป็นความสูงนะคะ ข้อมูล ต่อมามีจำนวนนักเรียนให้มาแบบนี้นะคะ ช้อยจริงๆแล้วตัวนี้มีให้ดูว่าข้อใดถูกทั้งหมด 4 ข้อนะคะ พี่ตัดมาแค่หัวข้อเดียวที่เราเรียนในวันนี้ ซึ่งมันตรงกับตัวเลือกที่ 4 นะคะ เปอร์เซนไทล์ที่ 20 ของความสูงมีค่ามากกว่า 145 จริงหรือเปล่า นี่มีคำพูดว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 20 นะคะ พูดถึงเปอร์เซนไทล์ตัวแรกที่น้องต้องหาคือ F ใหญ่นะคะ F ใหญ่หรือความถี่สะสม หากัน ตัวแรกค่ะ ความถี่ 10 นะคะ ต่อมา 10 บวกกับ 20 ได้ 30 ช่องนี้นะคะ ต่อไป 30 บวก 40 ตัวนี้นะคะ ได้ 70 70 บวก 50 ได้ 120 120 บวก 30 ได้ 150 n ของเราคือ 150 นะคะ เราไปหาตำแหน่งกัน ตอนอย่อมาจากตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ 20 เท่ากับ 20n ส่วน 100 จำได้หรือยังคะ 20n n คือ 150 นะ ส่วน 100 ตัด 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 15 คูณ 2 ได้ 30 ตำแหน่ง F ใหญ่นะคะ ตำแหน่ง F ใหญ่ให้ไปดูที่ F ใหญ่นะจ๊ะ 30 นี่พอดีเลยเห็นไหมเนี่ยข้อสอบมามันจะเป๊ะนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกข้อ เดี๋ยวข้อต่อไปพี่จะมีแบบไม่เป๊ะให้น้องดูด้วยนะ อ่ะ ค่าขอบบน ขอบบนคืออะไรคะ นี่ 139 บวกไป 0.5 เรียบร้อยแล้วค่ะ เปอร์เซนไทล์ที่ 20 เท่ากับ 139.5 นะคะ เป็นไงคะ เขาบอกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 20 ของความสูงมีค่ามากกว่า 45 มากกว่าไหมล่ะ ไม่ 139.5 เอง เพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ผิดนะคะ เป็นไงคะ pat 1ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวนะน้องที่เหลือยากหมด <laughs> จริงๆ ต่อไปเป็นข้อสอบ 9 วิชาสามัญบ้างนะคะ เห็นไหมใช้ตัวที่พี่บอกไปก็จะตอบคำถามใน choice ที่ 4 ได้นะคะ อีก 3 choice ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นหัวข้อสถิติตัวอื่นๆนะที่พี่ไม่ได้สอนในคลิปนี้ เดี๋ยวไว้ไปเรียนกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ต่อไป วิชาสามัญข้อนี้นะบอกว่า ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนแห่งหนึ่งครูกำหนดไว้ว่าผู้ที่จะได้เกรด A นะคะต้องได้คะแนนในกลุ่มคะแนนสูงสุด 10% นะคะแสดงว่ากลุ่มนั้นน่ะ 10% เป็นกลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุดและพวกที่ได้คะแนนที่ไม่ใช่สูงสุดเนี่ยมีอยู่ 90% นะคะตัวนี้เดี๋ยวพี่วาดเส้นให้ดูนี่เลย เนี่ยกลุ่มคะแนนสูงสุด 10% มีแค่นี้นะคะ ที่เขาจะได้เกรด A อ่านโจทย์ต่อค่ะถ้าผลการสอบของนักเรียน 80 คน แสดงว่า n คือ 80 นะคะสรุปได้ดังตารางต่อไปนี้ นี่นะคะตารางที่เขาให้มา สังเกตตารางค่ะติดตัวแปร 2 ตัวคือ x กับ y ที่เราต้องไปแก้หามาก่อนนะคะโดยเปอร์เซนไทล์ที่ 20 ของคะแนนนักเรียนทั้งหมดเท่ากับ 50.5 มาแล้วนะคะ เปอร์เซนไทล์ที่ 20 เท่ากับ 50.5 เปอร์เซนไทล์เขาพูดว่าเปอร์เซนไทล์เฉยๆคือค่านะคะไม่ใช่ตำแหน่งท่องสูตรมา ตำแหน่ง F ใหญ่ค่าขอบบนตำแหน่ง F ใหญ่ค่าขอบบนนี่คือค่าใช่ไหมคะค่าเปอร์เซนไทล์ที่ 20 เท่ากับ 50.5 นี่คือขอบบนเด็กๆขอบบน 50.5 อยู่ตรงนี้จ้า เพราะฉะนั้นสูตรมาค่า F ตำแหน่ง F ใหญ่ค่าขอบบน ตำแหน่ง F ใหญ่เหรอเราก็ต้องไปหา F ใหญ่ออกมาก่อนสิคะ6 6บวก x ใช่ไหมคะบรรทัดนี้ต้อง6บวก x นี่ไงตำแหน่ง F ใหญ่นะคะค่าขอบบนเราได้ค่าเป็นขอบบนแล้วเพราะฉะนั้นตำแหน่งของมันคือ F ใหญ่ตรงนี้ค่ะ เขียนเลย ตำแหน่งเท่ากับตำแหน่งของ P 20นะคะเปอร์เซ็นต์ที่20เท่ากับ F ใหญ่ F ใหญ่ของชั้นนี้คือ6บวก x นะคะใส่ลงไป นี่6บวก x สูตรตำแหน่งค่ะ 20n ส่วน100นะคะ 20n ส่วน100 n เป็น 80 ส่วน100 ตัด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  8 2 16เนี่ยค่ะ เราก็จะแก้ x ได้เด็กๆเห็นไหม16 เท่ากับ6บวก x นะคะเพราะฉะนั้นเราจะแก้ x ได้เท่ากับ16ลบ6ได้10นะคะ x เป็น10ใส่ลงไปใน x นะคะตัวนี้ก็จะกลายเป็น16นะคะ6บวก10ได้16ต่อไปเราจะหา f ใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ16บวก18ค่ะได้34นะคะ34บวก25ค่ะได้ 59 บวก 10 69 ต่อมา 69 บวก y นะคะ แล้วก็ 72 นะคะ 69 บวก 3 นะคะ ได้ 72 บวก y แบบนี้ ตัวสุดท้ายจำได้หรือยัง พี่บอกว่า f ใหญ่บรรทัดสุดท้ายคือจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือว่า n นะคะ เลยได้ว่า 72 บวก y เท่ากับ n นี่ไงจ้ะ n เป็น 80 ทำให้เรารู้แล้วจ้าว่า y เท่ากับ 80 ลบ 72 คือ 8 นั่นเองนะคะ เอากลับไปใส่ตรงนี้นะคะ 69 บวกไปอีก 8 ได้เท่าไหร่คะ 77 ใช่ไหมคะ 77 บวกอีก 3 ก็จะเป็น 80 แบบนี้นะคะ ต่อมาเด็กๆ ดูกันต่อนะคะ ค่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็น 80 เขาบอกว่าแล้วคะแนนต่ำสุดที่นักเรียนจะได้เกรด A คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับข้อใดนะคะ นักเรียนที่ได้คะแนนต่ำสุดแล้วได้เกรด A นี่ต่ำสุดอยู่นี่นะคะ ต่ำสุดที่จะได้เกรด A อยู่ตรงนี้ ที่น้อยกว่าเขาอะน้องๆ มีทั้งหมด 90% นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะได้เกรด A และคะแนนต่ำสุด คือคนที่ได้คะแนนในตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ 90 นะคะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ 90 เราไปหาค่ากัน เริ่มหาตำแหน่งก่อนเลยนะคะ ถ้าอยากได้ค่าเปอร์เซนไทล์ที่ 90 หาตำแหน่งก่อน Rn นะคะ ส่วน100แบบนี้ ตัด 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 9 8 72 เห็นไหมคะ 72 แล้วเราบอกว่า เอ๊ะ 72 เนี่ยตก F ใหญ่ในชั้นไหนนะคะ 72 เนี่ยต้องตก F ใหญ่ของชั้นนี้ค่ะ 77 เห็นไหมคะ มันไม่พอดีนะ ตำแหน่ง F ใหญ่ แต่ตำแหน่ง 72 ในการหา P 90 ตัวนี้มันไม่พอดี น้องใช้สูตรลัดไม่ได้นะคะ ข้อนี้ต้องใช้สูตรเต็ม มาพี่สอนหาด้วยสูตรเต็มนะคะ P 90 เท่ากับ L บวก I คูณ ตำแหน่งของมันนะคะ Rn ส่วน100ก็คือ 72 ที่เราคิดไว้แล้วเห็นไหมคะ ลบซิกมา FL ส่วนด้วย F ทีนี้ดูทีละตัวนะคะว่ามันคืออะไร L คือขอบล่างของชั้นที่มันตกนะคะ มันตกชั้นนี้ใช่ไหม L คือขอบล่างนะคะ ขอบล่างคือตัวน้อยเนี่ย ให้หนูลบออกไป 0.5 81 ลบ 0.5 นะคะ ได้ 80.5 บวก L L คือความกว้างนะคะ ความกว้างน้องก็ดูว่า 81 ถึง 90 เนี่ย มันกว้างเท่าไหร่ นับเลยนะคะ 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 10 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้น I คือ 10 คูณ 72 ลบ ซิกมา FL อ่ะ ซิกมา FL คือ F ใหญ่ของชั้นก่อนหน้า จำไว้นะคะ ตัวนี้คือ F ใหญ่ชั้นก่อนหน้า ก่อนหน้าคือก่อนหน้า ชั้นที่มันตกนะคะ พี่บอกมันตกชั้นสีฟ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น F ใหญ่ของชั้นก่อนหน้าคือ 69 ค่ะ ใส่ลงไป ส่วนด้วย F F ตัวนี้คือความถี่ของชั้นที่มันตกนะคะ ความถี่คืออะไร คือ y ค่ะ y เราแก้มาหรือยังคะ นี่ง่าย y เป็น 8 ใส่ลงไปนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นสูตรเต็มมันจะยาวแบบนี้นะน้อง แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ จากนั้นเราก็มาคิดเลขกันนะคะ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น 80.5 บวก 10 คูณ 72 ลบ 69 ตัวนี้นะคะ ได้ 3 ส่วน 8 นะคะ ตัด 2 5 10 2 4 8 นะคะ ออกมาเป็น 80.5 บวก 15 ส่วน 4 นะคะ คิดเลขต่อค่ะ ได้เป็น 3.75 นะคะ บวกกันออกมามีค่าเท่ากับ 84.25 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอบข้อ 4 แบบนี้ นะบอกแล้วว่าสูตรลัดเนี่ยเจอบ่อยนะน้อง แต่ว่าไม่ได้ใช้ได้ตลอดทุกรูปแบบโจทย์นะคะ ใช้ได้เฉพาะสำหรับโจทย์ที่หาตำแหน่งออกมาแล้วตรงกับ F ใหญ่ของชั้นไหน น้องก็จะตอบค่าของมันเท่ากับขอบบนของชั้นนั้นนะคะ ตามสูตร F ใหญ่ตำแหน่ง F ใหญ่ค่าขอบบนนะคะ แต่ถ้าตำแหน่งไม่ได้ตก F ใหญ่น้องก็ต้องใช้สูตรเต็มนะคะ หลีกเลี่ยงการท่องสูตรไม่ได้เด็กๆท่องสูตรให้ได้นะคะ สถิติเนี่ยมีสูตรเยอะแต่ไม่ยากนะคะทำให้ได้นะ เป็นยังไงคะ จากวันนี้นะน้องก็จะได้ข้อสังเกตที่พี่บอกไปนะคะ ในการหาค่าของ ควอไทล์ เดไซล์ เปอร์เซนไทล์ ที่ F ใหญ่ตำแหน่งค่าขอบบนนะคะ ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับน้องๆนะคะ ในการนำไปเป็นเทคนิคเล็กๆในการทำข้อสอบจะได้ประหยัดเวลา แล้วก็คิดเลขได้เร็วขึ้นนะคะ และเดี๋ยวเจอกับพี่ปุ๋ยในคลิปต่อๆไปได้นะคะ ในช่องนี้เลย มาดามคำนวณอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้น้องไปอ่านหนังสือ แล้วก็ทำข้อสอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย